ซื้อคอนโด “เงินสด” กับซื้อคอนโดผ่อนธนาคาร ดีแตกต่างกันยังไงคะคุณบอย
ครับผมเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับผมก็ถ้าซื้อคอนโดเงินสดนะครับดีในแง่คือคุณไม่ต้องเสียดอกเบี้ยให้ธนาคารนะครับถ้าคุณซื้อคอนโดได้ 8%ต่อปีนะครับผมอันเนี้ยคุณก็จะได้รับค่าเช่า 8%ไปเลยนะครับผมและที่สำคัญนะครับถ้าคุณซื้อเงินสดนะครับโฉนดเป็นชื่อของคุณถ้าในอนาคตนะครับคุณมีเหตุที่จะต้องใช้เงินก้อนคุณสามารถนำโฉนดตัวนี้ครับไปขึ้นเงินที่ธนาคารได้แล้วก็นำเงินมาหมุนเวียนในธุรกิจได้ครับผมซื้อกู้ธนาคารก็ดีตรงที่คุณไม่ต้องใช้เงินลงทุนเลยนะครับผมว่าเราใช้เครดิตธนาคารในการกู้นะครับก็คือความเสี่ยงจะต่ำนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าคุณกู้ธนาคารมาคุณจ่ายดอกเบี้ยอยู่ที่ 3% นะครับแต่คุณปล่อยเช่าได้ 8%กำไรคุณก็จะเหลืออยู่ที่ 5%นะครับผมกำไรอาจจะน้อยกว่าเงินสดนะครับผมแต่ก็คือคุณไม่ต้องใช้เงินเลยนะครับแล้วกู้ธนาคารก็มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าคุณกู้กับธนาคารเนี่ยเขาจะมีให้ทำประกันเรื่องชีวิตเอาไว้นะครับผมสมมุติว่าเราทำประกันคอนโดเอาไว้นะครับแล้วเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตหรือเราเกิดเป็นอะไรไปคอนโดราคา2ล้านเราผ่อนไป500,000เราเหลืออีก1.5 ล้านใช่ไหมครับธนาคารจะเคลียร์หนี้ให้หมดเลยแล้วก็ส่งต่อเป็นมรดกให้ลูกได้คือดีทั้ง2แบบนะครับอยู่ที่ว่าคุณจะพร้อมแบบไหนนะครับสามารถปรึกษาบอสได้นะครับสวัสดีครับ